านานเจ้าของเวลเนสะยักษ์ใหญ่มาเรียนเองเลยค่ะวันนี้ส่งข่าวพี่น้องชาวภาคใต้รับ40บอัตราลงภูเก็ตค่ะเทรนด์ที่มาแรงใครไม่มีถือว่าพลาดมากๆพี่ตู่ภูเก็ตบินมาเรียนลงเครื่องปับับก็เช็คอินที่นี่เลยเอ๊ะน้องๆอ,อาจารย์เข้าเอาอะไรไหมพี่ตู่เล่นกันคะเนี่ย <laughs> ร็อปที่นี่เยอะไหมคะมีพี่ตู่มีมาอีกแล้วเสิร์ฟพี่ตู่อีกแล้วค่ะพี่ตู่ดีดแบบไหนอ่ะเดี๋ยวอาจารย์จี้สาธิตให้ดูเอาเข่าไปก่อนเอออ่านี่นี่มีแขนอีกเออมามร็อปเยอะเลยฟลิมเลยนะคะนางแบบของเราฟลิมเลย คิดถูกคิดผิดคะที่บินมาเรียนถึงคิดถูกค่ะตอนแอาจารย์น่ารักมากค่ะกับทีมงานอาจารย์ตลกมากค่ะฮะอาจารย์ตลกอันแรกก็ดูดีนะไม่เครียดเลยค่ะเออไม่ได้เครียดเหมือนอยู่ในโรงเรียนนะอ่าแล้วพี่ตู่คะภูเก็ตค่ะที่ไหนคะอ่าป่าตองค่ะจะเปิดเร็วๆนี้นะคะอืมป่าตองเลยชื่อร้านเลยค่ะเอ่อพรีออสเซเรนตี้มาซาแอนด์สปาเวิร์มนส้ อีกแล้วนะคะช่าๆแล้วยิ้มไว้